ถ้าผมได้เป็นนาคหลวง ผมจะเรียนประโยค10
สังขยาสัพพิเป็นเครื่องกำหนดนับนามนามเรียกสังขยาสังขยาแบ่งเป็นสองคือปกติสังขยาอย่างหนึ่งปุราณสังขยาอย่างหนึ่งปกติสังขยานับโดยปกติเป็นต้นว่า1 2 3 4 5สำหรับนับนามนามให้รู้ว่ามีประมาณเท่าใดปุราณสังขยาสำหรับนับนามนามที่เต็มในที่นั้นๆคือนับเป็นชั้นๆเป็นต้นว่าที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่ที่ห้าปกติสังขยานี้ในคำพีสัมภาษาท่านแบ่งเป็นสองพวกตั้งแต่เอกาถึงจตุจัดเป็นสัพพนามตั้งแต่ปัญจไปเป็นคุณนามส่วนปุราณสังขยาเป็นคุณนามแท้ วิธีนับปกติสังขยาอย่างนี้เอกาหนึ่งทวิสองสี่สามจตุสี่ปัญจห้าชาหกสัตเจ็ดอัตแปดนวเก้าทัสสิบเอกาทัสสิบเอ็ดทวารสาภารสสิบสองเตระสสิบสามจตุทัสสะจุทัสสะ14ปัญจทัสสะปัณณรสะ15โทรสะ16สัตตารสะ17อัฏฐารสะ18เอกุณวิสติอุณวิสะ19วิสะวิสติ20เอกวิสติ21ทวาวิสติภาวิสติ22เทวิสติ23จตุวิสติ24ปัญจวิสติ25จัพพิสติ26สัตตวิสติ27อัฏฐวิสติ28เอกุณติงสะอุณติงสะ29ติงสะติงสติ30เอกติงสะ31ภวติงสะภัติงสะ32เตติงสะ33จตุติงสะ34ปัญจติงสะ35จติงสะ36สัตตติงสะ37อัฏฐติงสะ38เอกุณจัตตาลิสะอุณจัตตาลิสะ39จัตตาลิสะตาลิสะ40เอกจัตตาลิสะ41ทเวจัตตาลิสะ42เตจัตตาลิสะ43จตุจัตตาลิสะ44ปัญจจัตตาลิสะ45จัตตาลิสะ46สัตตจัตตาลิสะ47อัฏฐจัตตาลิสะ48เอกุณปัญญาสะอุณปัญญาสะ49ปัญญาสะปัญญาสะ50สัตถิ60สัตติ70อธิติ80นวติ90สัตตังร้อยสหัสสังพันพระสัพพสังหมื่นสัตตสังสังลักขังแสนสัตตสังสังล้านโกติโกเอตสังข เป็นเอกวัจนะอย่างเดียวเอกสัพพนามเป็นทวิวัจนะตั้งแต่ทวิจนถึงอัฏฐารสาเป็นพหุวัจนะอย่างเดียวเป็นซ้ำลิงตั้งแต่เอกุณวิสติจนถึงอัฏฐานวุติเป็นเอกวัจนะอิทธิลิงอย่างเดียวแม้เข้ากับสัตว์ที่เป็นพหุวัจนะลิงอื่นก็คงอยู่อย่างนั้นไม่เปลี่ยนไปตาม
ปกติสังขยาจัดเป็นนามดังนี้
ตั้งแต่เอกาถึงจตุจัดเป็นสัพพนามตั้งแต่ปัญจาถึงอัฏฐานวุติเป็นคุณนามอย่างเดียวตั้งแต่เอกุณสตังขึ้นไปเป็นนามนามส่วนปุรณสังขยาเป็นคุณนามแท้
ปกติสังขยาจัดเป็นลิงดังนี้
ตั้งแต่เอกาถึงอัฏฐารสาเป็นได้ทั้งสามลิงตั้งแต่เอกุณวิสติถึงอัฏฐานวุติเป็นอิทธิลิงอย่างเดียวตั้งแต่เอกุณสตังขึ้นไปเป็นนักปุงสกลิงอย่างเดียวเฉพาะโกติโกตเป็นอิทธิลิงอย่างเดียว
วิธีแจกปกติสังขยาเอกาสาแจกอย่างนี้คงเลง
เอโกเอกังเอเกนะเอกสะเอกสมาเอกมาเอกสะเอกสมิงเอกมิ
อิทิลิง
เอกาเอกังเอกายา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 
นาปุงสกเลง
เอกังเอกังเอเกนะเอกสะเอกสมาเอกมาเอกสะเอกสมิงเอกมิ
เอกส
นี้ถ้าเป็นสังขยาแจกอย่างนี้ถ้าเป็นสัพพนามแจกได้ทั้งสองวัจนะมัญญศาสตร์ในสัพพนามที่จะกล่าวข้างหน้า
แปลกจากยะสาบ้างเล็กน้อยคือในอิทธิลิงเอกวจนะจตุทีฉัตถิเอกิสสาสัตตมีเอกิสสัง
วิสัพในสามลิงอุปาทองในสามลิงแจกอย่างนี้
ทเวทเวทวิหิทวินังทวิหิทวินังทวิสุ โออุโปอุโปหิอุปินังอุปหิอุปินังอุปโส
ติสาแจกอย่างนี้ปุงเลง
ตายโยตายโยติหิตินังตินังปีหิตินังตินังปีสุ
อิทิลิง
ติโสติโสติหิติสนังติหิติสนังติสุ
นาปุงสกเลง
ตินิตินิติหิตินังตินังติหิตินังตินังติสุ
จตุสัพแจกอย่างนี้ปุงเลง
จตารโรจตุโรจตารโรจตุโรจตุหิจตุนังจตุหิจตุนังจตุสุ
อิทิเลง
จตโสจตโสจตุหิจตสนังจตุหิจตสนังจตุสุ
นาปุงสกเลง
จตาริจตาริจตุหิจตุนังจตุหิจตุนังจตุสุ
ปัญจในส ลิงจะอย่างนี้
ปัญจปัญจปัญจหิปัญจนางปัญจหิปัญจนางปัญจสู
ตั้งแต่สาถึง
ตา ภารตาแต่อย่างนี้
เอกุณวิสาในอิทธิเลงจะอย่างนี้
เอกุณวิสังเอกุณวิสังเอกุณวิสายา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 
ตั้งแต่วิสาถึงปัญญา
ปัญญาศาสตร์แต่อย่างนี้ตั้งแต่เอกุณวิสติถึงอัฏฐสังสติและตั้งแต่เอกุณสตติถึงอัฏฐานวุติแจกการแบบอิการังในอิทิลิงคติตั้งแต่เอกุณสติถึงอัฏฐสติแจกการแบบอิการังในอิทิลิงนารี
ปุราณสังขยานำในลิงสังขารอย่างนี้ปุงเลงอิทธิลิงละปุงสกลิงคำแปล
ปัตโมปัตมาปัตมังที่หนึ่งทุติโยทุติยาทุติยังที่สองตติโยตติยาตติยังที่สามจตุโทจตุเทจตุทาจตุทังที่สี่ปัญจโมปัญจเมปัญจมาปัญจมังที่ห้าสัตโทจัตถิจัตถาจัตทังที่หกสัตโมสัตเมสัตมาสัตมังที่เจ็ดอัตโมอัตเมอัตมาอัตมังที่แปดนวโมนวเมนวมานวมังที่เก้าทัสโมทัสเมทัสมาทัสมังที่สิบเอกาทัสโมเอกาทัสสีเอกาทัสสิงเอกาทัสมังที่11ทวาทัสโมภาวะโมภาวะทัสสีภารสีทวาทัสมังภารสมังที่12เตระสโมเตระสีเตระสมังที่13จตุทัสโมจตุทัสสีจตุทัสสีจตุทัสมังที่14ปนารสโมปนารสีปนารสิงปนารสมังที่15โสสโมโสรสีโสรสมังที่16อารสโมสัตตารสีสัตตารสมังที่17อารสโมอัฏฐารสีอัฏฐารสมังที่18เอกุณวิสติโมเอกุณวิสติมาเอกุณวิสติมังที่19วิสติโมวิสติมาวิสติมังที่20 สังขยานี้เป็นคนนามใจกันทั้งสามลิงและเป็นเอกวัจนะอย่างเดียว
ปุราณ